ปู มัณฑนาโพสต์ถึงคู่กรณีหยุดฆ่าตนด้วยสารเตี้ยหมูสักทีดราม่าบานปลายไม่จบไม่สิ้นจริงๆ สำหรับกรณีมหากาพย์นักแสดงและนางงามสาวปู มัณฑนาหิมะทองคำ ถูกบรรดาเจ้าหนี้หลายคนออกโรงทวงหนี้ออกสื่อ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งปูได้ยืนยันชัดเจนว่าจะขอเคลียร์เรื่องนี้ในชั้นศาลเท่านั้น ซัดคู่กรณีอยากดังตลอดเวลาจนไม่เกรงกลัวกฎหมาย และไม่อนุญาตให้นำคลิปเสียง คลิปวิดีโอ ตลอดจนแชทไลน์ของตนมาโพสต์ในโซเชียลล่าสุดปูมัณฑนาโพสต์ภาพข้อความอีกครั้ง ซึ่งมีเนื้อหาว่า แถลงข่าวรายวันแปลกดีค่ะ หลายคนส่งข่าวมาบอกว่าอีกไม่กี่วันฝ่ายตรงข้ามจะออกมาแถลงข่าวอีกแล้วค่ะ แถลงครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบนะคะ เพราะบ่อยมาก น่าจะแถลงข่าวบ่อยที่สุดในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงแล้วมั้งคะ ตั้งแต่ปูอยู่ในวงการมาเกือบ 30 ปี ยังไม่เคยเห็นคนในวงการคนไหนแถลงเรื่องเดิมได้ถี่ขนาดนี้ ปกติเขาแถลงกันครั้งเดียวจบ แต่ก็เข้าใจค่ะ กลัวกระแสหาย แสงหมด งานจะไม่มีกัน ประชาชนลองสังเกตดูนะคะ เมื่อไหร่ที่ข่าวเริ่มเงียบ พวกเขาก็จะออกมากัน พอเราออกมาครั้งนี้ครั้งแรก หลังจากตอนเจอกันครั้งแรกตอนไกล่เกลี่ยมาบอกเราหิวแสง ถ้าปูหิวแสงแล้วพวกคุณหิวอะไรคะ นับครั้งไม่ถ้วน จนประชาชนหลายคนคอมเมนต์เบื่อข่าวนี้กันเพียบ แถลงทียิ่งกว่าเซเลบแถวหน้าของประเทศซะอีก ก็ถ้าอยากแถลง อยากแฉวนลูปไปเรื่อยๆก็ตามสบายค่ะ ทางเราก็เก็บหลักฐานหมิ่นเราไปเรื่อยๆ ดิฉันไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะพวกคุณแฉดิฉันจนมันเกินคำว่าเสียหายไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นปูมัณฑนาก็ได้โพสต์ข้อความที่เขียนว่า หยุดฆ่าดิฉันด้วยสารเตี้ยหมู่ของพวกคุณ ไปสู้กันด้วยกฎหมายเพราะดิฉันตัวคนเดียว คุณดังเพราะฆ่าคนอื่นให้ตายทั้งเป็นมันคงน่าภูมิใจมากนะคะ ถ้าแน่จริงก็อย่าใช้ชื่อดิฉันพูดหากินอีก คนจริงเขาจะใช้ความสามารถในการทำงานค่ะ ทุกวันนี้ที่พวกคุณเรียกสื่อตามไปให้สัมภาษณ์ ก็อ้างกับสื่อว่าจะพูดเรื่องดิฉัน จะแฉดิฉันทั้งนั้น สื่อถึงไปกัน ถ้าเป็นคนจริงคนดี เหมือนที่ป่าวประกาศก็เลิกฆ่าคนอื่นด้วยปากที่ด่ากราดไปทั่ว โดยไม่ใช้สติทักทีนะคะ เพราะมันจะเพิ่มคดีให้ตัวคุณไม่จบไม่สิ้น รายได้ที่พวกคุณได้กันในวันนี้ ก็ได้มาเพราะเหยียบดิฉัน อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันต่ออีกเลยค่ะ นึกถึงวันดีๆที่พี่ทำให้บ้างนะคะ หยุดใช้พี่เป็นเครื่องมือหากิน โดยการเอาพี่ไปด่าตามงานจ้างต่างๆได้แล้วค่ะ คนเขาดูออกกันหมดค่ะ เรียกได้ว่าดราม่านี้ฟาดกันไปฟาดกันมา ไม่รู้จะจบยังไงเลยละค่ะ บอกเลยว่าไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอน ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ